สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่บ้านยุคไอทีจะพาเพื่อนๆมาชมงานเกษตรที่น่ารู้ของแม่บ้านค่ะ วันนี้เราจะวางเครื่องมือในครัวมาทำงานเกษตรสักหนึ่งวันนะคะ อันนี้เป็นการอัปเดต และ จะบอกปัจจัยที่ทำให้ ว่านเสน่ห์จันทร์นั้นเกิดการกลายด่างขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เอามาเพิ่มเติมกันนะคะ อันนี้เกิดจากที่แม่บ้านไอทีได้ทดลองทำตามที่ท่านผู้รู้แนะนำคือให้นำใบพืชที่มีรสเปรี้ยว ก็คือเป็นใบมะขามก็ได้ใบมะยมก็ได้ เอามาทำเป็นส่วนผสมของปุ๋ยหมัก แล้วก็นำมา ใส่ให้เป็นอาหารให้กับว่านเสน่ห์จันทร์ปรากฏว่าเกิดการกลายด่าง แล้วก็ขยายขึ้นทุกวันเลยนะคะ มีขนาดใหญ่ขีดเขาจะกว้างขึ้นทุกวัน แต่อันนี้เป็นใบใหม่ค่ะเพื่อนๆ เป็นใบใหม่ที่เกิดการงอกออกมาจากหลอดใหม่ ใบกำลังมันกำลังเขียวขึ้นเลยค่ะ นี่เป็นจุดด่างที่เกิดขึ้น เป็นคนละใบกับที่ ถ่ายให้ชมเมื่อสักครู่นี้นะคะ เขาจะเป็นจุดเล็กๆ ซึ่ง ใบที่เอาให้ชมให้ตั้งแต่ต้นคลิปหรือว่าจากคลิปก่อนก็คือเขาเริ่มต้นแบบนี้ค่ะ เป็นจุดเล็กๆขาวๆ ตอนแรกเราก็สังเกตดูนึกว่ามันมี สี ที่เป็นสีขาวมาเกาะมาติดบนใบแล้ว ก็ใช้สำลีเช็ดล้างก็ไม่ออกก็สังเกตดูก็เป็นจุดด่างแบบนี้ค่ะ อันนี้จะเห็นชัดหน่อย อันนี้ก็เป็นใบใหม่เช่นกันค่ะ คนละใบกับ ใบเมื่อสักครู่นี้ คนละต้นคนละกระถางค่ะ เริ่มมีจุดเล็กๆขึ้นมาเต็มเลยค่ะ ซึ่ง อันนี้ไม่ได้ซื้อมาที่จากว่าเป็น จากต้นพันธุ์แม่ที่เป็นบุษราคัมจันทร์บุษราคัมเหมือนครั้งที่แล้วนะคะ อันนี้เป็นเสน่ห์จันแดงที่บ้านค่ะ ที่พ่อบ้านได้ทำการขยายพันธุ์เอาไว้เป็น รอบที่2เป็นชุดที่2ค่ะ จุดแรกต้นใหญ่แล้วนำไปขายหลายต้นละ อันนี้ก็ เกิด จุดด่างขึ้นมาหลังจากที่ นำปุ๋ยที่มีรสเปรี้ยวที่ท่านผู้รู้จากตลาดที่เป็นร้านมงคล ร้านที่ขายพืชมงคลค่ะ เป็นใบ ด่างขึ้นมาเห็นชัดเลย ตอนแรกเราไม่ทราบวิธีสังเกตนะคะ ก็ไม่ทราบว่าจุดลักษณะนี้คือจุดด่าง ซึ่งเขาอาจจะเคยเกิดขึ้นแล้วก็ได้ เพราะว่าที่บ้านได้ปลูกเอาไว้ประมาณ2ปีแล้วค่ะ มีผู้ใหญ่นำมาฝากก็เลยปลูกทิ้งไว้ ทิ้งๆขว้างๆไม่ได้ดูเลยค่ะ บางทีก็ขาดน้ำพอตกเหี่ยวก็มี แต่พอมาเป็นกระแสค่านิยมกันก็ค่อยนำมา ขยาย ได้หลายต้นค่ะ อันนี้เป็น ชุดที่2ที่ทำการขยายเอาไว้ค่ะ มีจุดด่างขึ้นเยอะเลยค่ะ ตั้งแต่นำปุ๋ยที่มี รสเปรี้ยวเป็นใบมะขามใบมะยมที่หมักเอาไว้ค่ะ ส่วนนี้ไม่ใช่นะคะ ที่เป็นขีดเส้นๆอันนั้นเป็นรอยแผล ก็จะเห็นชัดค่ะ อันนี้เป็น2จุดเลยค่ะ ว่านเสน่ห์จันทร์ก็จะมีความหอมที่ใบค่ะ มีเสน่ห์สมชื่อ หนอนจะชอบมาก ที่เป็นแหว่งๆนี่คือหนอนแอบมากินอยู่ใต้ใบค่ะ นี่จุดเล็กที่เกิดขึ้นหลายจุดเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ใช่ ซึ่งท่านผู้รู้ท่านก็แนะนำว่าเราก็ รอดูว่าเขาจะ เกิดการขยายขึ้นมาอีกไหม เกิดจุดด่างเพิ่มเติมหรือไม่ เราก็ให้ ใช้วิธีนำปุ๋ยที่เราทำนี่แหละค่ะ เป็นปุ๋ยรส ที่มีส่วนผสมของใบไม้รสเปรี้ยว ที่หมักเอาไว้แล้วก็ใส่ ปรากฏว่ามันเกิดขึ้นจริงๆค่ะ อันนี้ก็เป็นจุดใหม่ที่เกิดขึ้นจากใบเก่าค่ะ จุดเล็กๆ จุด กลมๆที่ฝั่งนี้นะคะ อันนี้เป็นจุดเก่า ซึ่งที่เป็นรอยด่างเก่าจะขยายขึ้น อันนี้ก็เป็นจุดใหม่ของใบเก่าค่ะ ที่ตรงมือนะคะ ถ้าเป็นรอยเก่าก็ขยายใหญ่ขึ้นแต่ก่อน จะนิดเดียวค่ะ เป็นขีดเส้นเล็กนิดเดียวไม่ได้ใหญ่เท่านี้เลยค่ะ ที่ เอามาครั้งแรกเรามาลุ้นกันค่ะ แต่นี่พอเราได้ใส่ปุ๋ยปรากฏว่าต้นเสน่ห์จันแดงที่บ้านก็เกิดรอยด่าง เกือบทุกต้นเลยค่ะ นี่ก็เป็น เสน่ห์จันแดงที่ได้เกิดจุดเล็กๆขึ้นนะคะ ถ้าเกิดขยายขึ้น ทุกต้นทุกใบนี่ก็คือกลายเป็นจันทร์ประกายดาวค่ะ อันนี้เป็นปัจจัยที่นำมาแนะนำในคลิปนี้เพิ่มเติมนะคะ เพราะว่า คุณลุงที่ท่านได้ เป็นเขาเรียกว่าเป็นปราชญ์ของการเลี้ยงไม้มงคล ที่เป็นว่านเสน่ห์จันทร์อีกอย่างหนึ่งที่ท่านถนัดท่านได้แนะนำมาว่าวิธีสังเกตมันมักจะเกิดขึ้นที่มันกลายด่างมักจะเกิดขึ้นกับต้นที่ไม่ค่อยสมบูรณ์ เป็นต้นที่หวงลูกหวงใบจะออกแคระแกนค่ะ ถ้าแบบนี้โอกาสเกิดด่างจะมีมาก และนอกจากนี้ก็ ตัวช่วยที่มากระตุ้นนั่นก็คือปุ๋ยนี่นะคะ ปุ๋ยที่มีส่วนผสมของใบพืชรสเปรี้ยวที่แม่บ้านยุคทีได้ทำในคลิปที่แล้วนะคะ ใบ มะขามใบมะยม เอาไปหมักผสมกับ ปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยขี้วัว ปุ๋ยที่มี กากมะพร้าวมีแกลบดำแล้วก็ผสมให้ได้อัตราส่วน เรามีส่วนผสมของใบพืชรสเปรี้ยว ปรากฏว่าเกิดการกลายด่างเหมือนท่านผู้รู้ได้แนะนำมาจริงๆค่ะ คนที่เลี้ยงคนที่กำลังอยากให้มีต้นไม้ด่างคือจะลุ้นกันมากค่ะ ก็จะเกิดขึ้นแบบนี้ ทำไมถึงอยากให้ด่าง เพราะว่า ว่านเสน่ห์จันทน์ตอนนี้เป็นไม้กระแสที่คนนิยม ความด่างกับความไม่ด่าง ราคาคนละเรื่องเลยค่ะ ราคาเป็น10เท่า100เท่าเลยบาง อย่างนะคะ ที่เป็นเสน่ห์จันทร์ดำยิ่งราคาสูงมาก ถ้าด่างเห็นชัดนี่ราคา หลักแสนหลักล้านเลย แล้วก็เลี้ยงดูกันเผื่อจะได้มีลุ้นบ้างค่ะ ได้นำวิธีตามที่ท่านผู้รู้ที่ท่าน ทำการเพาะขยายพันธุ์ขายเป็นประจำได้แนะนำมาค่ะ ก็ขอขอบพระคุณที่ท่านยังให้ความรู้ท่านไม่ได้ห่วงนะคะ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำตามที่แม่บ้านยุคทีได้ความรู้จากท่านผู้รู้ มาแบ่งปันลองไปทำดูนะคะ เผื่อจะได้ลุ้นกันว่าเสน่ห์จันทร์ที่บ้านเรามีการกลายด่างแบบนี้ไหม ถ้ากลายด่างแล้วถ้าเรายิ่งทำแบบเพื่อจำหน่ายเพื่อเป็นการค้าพาณิชย์นี่ก็ จะมี รายได้เพิ่มเติมขึ้นมาอีกค่ะ อันนี้เป็นต้นที่ โดนหนอนกัดเจาะกินนะคะ หนอนจะชอบมากเพราะว่าเขาหอม จะมาแอบวางไข่ผีเสื้อแอบวางไข่ใต้ใบแล้วก็แอบกินแป๊บเดียวแค่นั้นค่ะ แป๊บเดียวบางที นู่นแหละไปถึงโคนรากเลยค่ะเขากินชอบกินมาก ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ เพื่อนๆสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องแม่บ้านโยกิทีด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ